ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรา มารีวิว Honda CB650F พบกับ HAI BIKER นะครับ สวัสดีครับผม มา อันนี้รถเจ้าของรถกลุ่มผมนะครับ กลุ่มวิถีไบเกอร์ผมก็เลยมารีวิว มีโอกาสได้รีวิวที่ หอประชุมนานาชาตินะครับผม เจ้าของชื่อว่าพี่ออฟนะครับ อายุ 31 นะครับโอ้โหรุ่นพ่อเลย แล้วเรามาไล่ของอะไรเลย นี่เลยชิวหน้า ข้างหน้าแล้วเบรกมีเบรกเดิมล้อแม็กเดิมนะครับ มาไล่ ABS ของ โมทีนะครับเน้นแบบ1,500นะครับ ผมถามรายละเอียดทุกอย่างละ เราจะไม่เปิดเผยตัวตนนะครับ เดี๋ยวกันชิวหน้าปุ๊บ อ๋อ นี่ เดี๋ยวเน้นตรงนี้น็อตไทเทนะครับ คู่หนึ่ง350 บาทนะแค่คู่เดียวนะครับ คู่เดียวนะ กระจกไปแฮนด์ 2,500ปลอกแฮนด์ ก็อันนี้250นี่พระเอกเราครับ พระเอกเรากันสะบัด YSS ปรับได้นะครับ ราคาตอนนี้มันลดนะครับผมเขาบอกว่า ถ้าเป็นขากับอันนี้รวมกันก็11,000ครับ 11,000 11,000 11,000กันล้ม 2,000 อันนี้เคยล้มแตะมาแล้วนะครับ ล้มแตะครั้งนี้อุ้ยร้อน อันนี้ก็90 กว่าบาทเนาะที่เราทั่วไป ABS 4สูบเรียงนะครับคันนี้4สูบเรียง ท่อ AR แท้ครับ 13,900 13,900 โอเค กันดีดนี้ 1,600 1,600เดี๋ยวเปิดท้ายคลิปไปด้วยตัว ประมาณ 6,000 กระจกไปให้โอ้ลืมนี่พับได้ครับของโม ของอะไรโมเทอร์เด้อโมเทนผมอ่านไม่ออกครับเดี๋ยวก่อน โอเค อันนี้2คู่หนึ่ง 2,500 คู่ละ 2,500 เนาะ โหฝนฟ้าอากาศ <laughs> ฝนจะตกไปเนี่ยรีวิวต่อ งั้นเราครบยังเนี่ย อันนี้ราคาซื้อมา1 ปีนะครับ ราคาสดซื้อมาสดนะครับเขาซื้อมาสด 288,000 บาทอ๋อลืมกันรอย350อันนี้ครอบฝาถังของ250โอ้โหแต่งไปโอ้เยอะมาก ยังไม่เต็มนะยังไม่เต็มป้ายทะเบียนก็กำลังสั่งอยู่นะ มาดูรอบคัน กันเลย ตอบเสร็จแล้ว <coughs> ดูรอบคันกันช้าๆนะครับผม ท่อนี้เป็น slip-on นะครับ ดูผ่านๆเหมือน full เลย โอ้โหยอด ชอบเลยครับขวัญใจสี่สูบโดนใจวัยรุ่น มาดูไฟเลี้ยวกันดีกว่า ดูหน้าปัดด้วย นี่อันนี้ก็จะบอกโวลต์บอกโวลต์บอกความเร็วไฟเลี้ยว นาฬิกาน้ำมัน เกียร์ว่างน้ำมันเครื่อง ABS กิโลโอ้น้ำมันเต็มถังรวย เรามาดูไฟเลี้ยวกันดีกว่า นี่ไฟเลี้ยวโอ้โหสวย ข้างหน้าล่ะข้างหน้า ข้างหน้า เอาลองไฟเลี้ยวขวาบ้าง สวยครับสวย เรามาไฟฉุกเฉินบ้าง โอ้ไฟฉุกเฉิน <coughs> ไฟฉุกเฉินเป็นยังไงวะเนี่ยข้างหลังเขาจะดูออกไหมเนี่ยนี่คือไฟฉุกเฉินก็ไม่แน่ใจนะครับก็ แล้วแต่คนดูเนาะ นี่จะมีไฟสูงไฟต่ำเนาะ อ๋ออันนี้ CB ก็จะเป็นแบบนี้นะครับอย่าไปตกใจนะว่ามันขึ้นอันนี้คือไฟขอทางครับอันนี้คือไฟสูงอันนี้คือไฟต่ำอันนี้ถ้ากดลงไปอีกก็จะเป็นไฟขอทางนะครับอันนี้ก็ไฟขอทาง ปุ่มข้างซ้ายก็จะมี off กับ on start เรามาดูไฟกระพริบกระพริบ นี่ครับเดี๋ยวเห็นไหมเห็นไหม นี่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 อันนี้ไฟสูงอันนี้ไฟขอทางที่ปิ๊บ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  ไฟหรี่นะครับอันนี้ ไฟหรี่ไฟหรี่ มาจากศูนย์ สี่สูบเรียง CB 650F อ่ะเห็นหลายๆคนก็ต้องฟังอยากฟังเสียงท่อเนาะ เรามาลองฟังกันเลย เรารอให้คนไปก่อนรอให้คนไปก่อนเนาะ เรามาดูรอบๆคันกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวคนจะตกใจกัน ท่อเป็น ทรงกระป๋อง AR ให้รถไปก่อนดีกว่า รถมาเยอะโอ้โหรถมาเยอะจริงๆฝนฟ้าอากาศก็เต็มใจให้เราจริงๆมาโอเคฟังเสียงท่อเลย เราจะลองถ่ายประมาณนี้ดู เดี๋ยวเราให้ตากล้องมาถือไว้ตรงนี้ลองฟังเสียงตรงนี้ดู อย่าให้เห็นหน้าด้วย พอแล้ว ขอรอบต่อไปก็รอบตัด โอเคครับ จบแค่นี้ ก็ฟังเสียงกันไปแล้วเนาะ เราเพ่นกันดีกว่าครับ เดี๋ยวเขาจะด่านะครับเอาละครับจะลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม HAI BIKER นะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ